สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการประกอบล้อพรวนดินนะครับรุ่น 1G80 เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับในกล่องจะแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนออกมาให้เราดูนะครับชิ้นส่วนประกอบตัวไหนบ้างในส่วนของล้อพรวนดินก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ก็คือใบมีดนะครับตัวนี้จะเป็นแกนล้อแล้วก็น็อตนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสลักล็อกแกนล้อนะครับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มประกอบก็คือแยกในส่วนของฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกมาก่อนเราจะแยกในส่วนของล้อฝั่งซ้ายออกมาก่อนนะสำหรับล้อฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะมีในส่วนของแกนและก็ใบมีดในส่วนของใบมีดนะครับจะแยกออกมาเป็นอย่างละ6ชุดนะครับฝั่งซ้าย6ชุดฝั่งขวา6ชุดจะสังเกตง่ายๆนะครับด้านคมจะอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะหันคนละทางนะ
1 ล้อก็จะมีอยู่ 3 ชั้น
จะใช้อันละ2ฝั่งด้านซ้าย2ฝั่งขวา2นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการประกอบก็คือเราจะแยกออกมาก่อนนะครับเป็น3ชุดก็คือซ้าย2ขวา2นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับมาเริ่มจากประกอบแกนล้อก่อนโดยอันนี้นะครับจะเป็นตัวล่างสุดนี้จะเป็นตัวกลางใส่ตัวกลางก่อนนะครับแล้วแกนล้ออันนี้จะไปต่อกับล้ออีกทีหนึ่งสังเกตนะครับเราจะใส่ตัวสั้นตัวนี้เสร็จแล้วให้ใส่แกนล็อกเหมือนเดิมข้างๆก็จะมี3ชิ้นนะครับสำหรับแกนก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการใส่ใบมีดเราจะเลือกจากใบมีดคมซ้ายก่อนนะครับแล้วคว่ำลงแบบนี้ใส่เข้าไปจะอยู่ด้านบนนะครับสำหรับใบมีดคมขวานะครับจะใส่ด้านล่างโดยหงายขึ้นจากนั้นก็ใส่น็อตล็อกเข้าไปสำหรับน็อตล็อกที่ใส่เข้าไปจะมีแหวนรอง1อันนะครับให้ใส่แหวนรองและใส่น็อตเข้าไปครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้และเราก็จะมาใส่อีก2ชั้นโดยทำเหมือนกันครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้โดยสังเกตคมของทั้งสองข้างนะครับจะหันไปทางเดียวกันหมดเลยตำแหน่งคมและใบมีดจะหันคนละฝั่งระหว่างฝั่งละสองข้างซ้ายกับขวาครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับผม